สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปแจ้งข่าวสำคัญมากครับ ข่าวจากธนาคารธกสครับ ฟังรายละเอียดครับ สำหรับผู้ใช้แอป บี เอ ซี Mobile ของธนาคารธกสนะครับ ธนาคารธกสแจ้งว่า แอป บี เอ เอ ซี Mobile เวอร์ชันใหม่ของธนาคารธกสจะรองรับการใช้งานระบบปฏิบัติการโทรศัพท์นะครับ ถ้าท่านใดใช้ระบบโทรศัพท์ระบบ Android ต้องเวอร์ชันเก้า ขึ้นไปนะครับ แอป บี เอ ซี Mobile จึงจะใช้งานได้นะครับ ขณะที่พี่น้องท่านใดใช้แอป บี เอ ซี Mobile นะครับ ถ้าท่านใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ระบบ iOS ต้องเวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไปนะครับ จึงจะรองรับระบบการใช้งานของแอป บี เอ ซี Mobile นะครับ ซึ่งแอป บี เอ ซี Mobile เวอร์ชันใหม่ล่าสุด เขามีการพัฒนาเพิ่มขึ้น เพื่อยกระดับความปลอดภัยในการทำธุรกรรม และสามารถใช้งานแอป บี เอ ซี Mobile ได้อย่างต่อเนื่องเต็มประสิทธิภาพ ก็พี่น้องก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมอัปเดตระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ ให้เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุด จึงจะรองรับการใช้งานแอป บี เอ เอ ซี Mobile ของธกสนะครับ ระบบ Android เวอร์ชันเก้า ขึ้นไปนะครับ ใครใช้โทรศัพท์ระบบ iOS เวอร์ชันสิบสาม ขึ้นไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเราอัปเดตระบบโทรศัพท์ สมมติว่า Android นะครับ อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด มันก็สูงกว่า Android เวอร์ชันเก้า อยู่แล้วนะครับ อย่าลืมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดไปเลยนะครับ Android นะครับ ถ้าใครใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด ซึ่งเวอร์ชันล่าสุดก็จะสูงกว่าเวอร์ชันสิบสาม อยู่แล้ว อย่าลืมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ไม่ว่าท่านใดจะใช้โทรศัพท์ระบบ Android หรือท่านใดจะใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับ จึงจะรองรับการใช้งานแอป บี เอ เอ ซี Mobile เวอร์ชันใหม่ของธกสนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดนะครับจากเพจธกส บี เอ ซี Thailand ซึ่งเป็นเพจของธนาคารธกส ซึ่งเขาขึ้นข่าววันนี้ครับ ท่านผู้ชมสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์แนบไว้คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ